สวัสดีครับเบิร์ดโบพาเที่ยววันนี้ก็มา โคราชเส้นทางโคราชนะครับดูนี่พามากิน ร้านอะไรนะ
น้ำยาปู คุณแม่คุณย่าละไม้
นี่นะ
ชื่อร้านนะน้ำยาปู
ร้าน คุณย่าละไม
คุณย่าละไม้
้ เส้นทางนี่นะครับ ก่อนจะหางดงเนาะเฮ้ยกลางดงนะครับเพื่อนดูน่ากินนะดู
เดี๋ยวเราลองชิมทอดมันก่อน
นะครับ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ ไหน อือหือ อือหือ เป็นไงครับ
อร่อยหนึบหนึบอ่ะ
หนึบๆเลยอะ
อืม อืมอร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยวลองขนมจีนเขาก่อน
คุณยาย
น้ำยาปูนะคะเนี่ยค่ะ
ละไม้ ยาปูนะครับ
เนื้อปูนะคะ
อืม
ใส่ผักสักหน่อย
ผักนิดนึง อืมนี่นะครับ อืม ทำลำไยด้วย